สวัสดีครับ ผมเฮียพรชัยครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิทยุโซลาร์เซลล์รหัส MP995DC SL นะครับผมวิทยุโซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ยสามารถรับพลังแสงอาทิตย์ได้นะครับ สามารถชาร์จแบตในตัวนะครับ เวลาท่านอยู่ตามกระท่อมหรือเถียงนาหรือเถียงเมียเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ก็สามารถรับพลังแสงอาทิตย์ได้นะครับ มีสายชาร์จแถมให้ แล้วก็ยังสามารถที่จะใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ2ก้อนนะครับ นี่ครับใส่ถ่านมีสายชาร์จแถมใช้งานได้เลยนะครับ ผมชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับปึ๊บเราสามารถฟังวิทยุ FM AM MP3 ได้ shortwave ได้นะครับ สามารถเซตต่างๆได้นะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ฟังคลื่นนอกคลื่นไทยได้หมดเลยนะครับ ผมจะเปิดให้ฟังนะครับ
จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบเนียน พี่ช้ำเหลือเกินการดาโทแก้ม
นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมีทั้งสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลลายไม้นะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะลองปิดนะครับนี่ถ้ามันชาร์จนะครับ มันจะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้นะครับผมลองเอามือปิดแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟแดงจะหายนะครับ แปลว่ามันไม่ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์นี้ใช้งานได้จริงๆนะครับ ใช้งานได้เต็มๆเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์บอกนะครับ แล้วก็ นะครับรหัส DCSL เนี่ยคืออะไรนะครับ รหัส DCSL เนี่ยคือระบบที่เอามาช่วยป้องกันไฟฟ้าช็อตเวลาท่านชาร์จไฟบ้านนะครับ บางคนเนี่ยบางรุ่นนะครับของคนอื่นนะครับ เวลาคุณไปชาร์จเนี่ยมือนะครับชาร์จไฟบ้านนะครับ มือไปจับโดนสายไฟอย่างนี้นะครับเสาอากาศเนี่ยจะช็อตนะครับ แต่ของผมไม่ช็อตไม่ระเบิดแน่นอน 100%นะครับ มีไฟฉายนะครับ สองระบบเลยนะครับ ไฟฉายตรงนี้ 1 จุดนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ 1 จุดสว่างมากๆนะครับ เวลาท่านไฟดับหรืออยู่ตามข้างนอกนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับผมนะครับ ใครสนใจนะครับ สั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลนะครับ สามารถติดต่อหรือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ